แพงนะคะหรือยังไง อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาอยู่ร้านขายอุปกรณ์นะครับวัตเอ่อเบเกอรี่นะครับ พวกตู้อบเครื่องปั่นเครื่องอะไรหลายอย่างก็มาดูเครื่องสำหรับเติมที่โรงงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง เยอะมาก นี่ครับ อาณาจักรของคนรักเบเกอรี่เลย ตู้อบที่ผมมาดูก็จะเป็นนี่นะครับ เครื่องปั่น เดี๋ยวกำลัง เอ่ออยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวกำลังให้ทาง เจ้าหน้าที่ถามให้อยู่ ก็เป็นเครื่องปั่น ละเอียดนะครับ นี่ครับใช้ไฟบ้านธรรมดานี่นะครับ ขนาด ห้า ลิตร แล้วก็ เตาอบก็อยู่ด้านนู้น เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ มีอะไรบ้างเมื่อกี้
แล้วก็จะมีเป็นเตาอบค่ะด้านนี้
ไปครับเตาอบนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเตาอบสำหรับเบเกอรี่นะครับ นี่ครับพวกเครื่องกวนเครื่องผสมก็มี
จะมีเป็นพวกเตาอบลมร้อน
ลมร้อนนะครับ มันใช้สำหรับอะไรบ้างครับพวกอย่างเงี้ย
อ่าเป็นขนมปังที่แบบว่าต้องการความกรอบ หน้ากรอบอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เป็นพวกขนมปังฝรั่งเศสก็ได้หรือว่าจะไปอบเป็นพวกอาหารก็ได้
แล้วถ้าเป็นพวกแบบ
ฟิว
กราโนล่ากราโนล่าคอนเฟลกอะไรพวกนี้ใช้แบบไหนได้
คอนเฟกใช้แบบนี้ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับรุ่นแบบนี้ เครื่อง
ตัวนี้ เพราะว่าอังอังจะดูแลพวกแบบว่าไลน์พวกอาหาร
อ๋อ อันนี้ก็อบลมร้อนเหมือนกัน
อบลมร้อนค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นอันนี้ใช้พลังงานแก๊สถ้าเป็นแก๊สจะมีปล่องไฟด้านบน
อ๋อพวกนี้ ใช้แก๊สนะครับ โอ้นี่นะครับ เตาอบพิซซ่าใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นเตาอบไฟฟ้า
อ๋อ อบไฟฟ้า
ถ้าเป็นพิซซ่าพวกนี้ได้เลย
ไฟฟ้านี่คือใช้กับกับ อะไรครับ
พวก feel แบบว่าขนมนุ่ม
ขนมนุ่มๆ แต่ละเตาก็ใช้ไม่เหมือนกันเนาะ
ๆใช่ค่ะ
แต่ละชนิดก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นเตาตัวเตาอบลมร้อนอาจจะใช้แบบว่าพัดลมในการกระจายความร้อน
อ๋อ ใช้พัดลมในการกระจายความร้อน ก็เหมาะสำหรับขนมที่ ก็ต้องการความกรอบ
ใช่
เอ่อ นึกไม่ออกอะไรบ้างเค้กนี่ใช้เตาอบไหน
ครัวซอง
ครัวซอง
ใช่
อ๋อ ครัวซองก็ใช้เตาอบแบบนี้นะครับ ครัวซอง นี่นะครับ
แต่ถ้าเป็นพิซซ่าจะเป็นแค่พิซซ่า
แล้วนอกจากพิซซ่ามันอบอะไรได้อีกครับ
ส่วนมากอันเนี้ยคือจะออกแบบมาสำหรับพิซซ่าเลยใช่ค่ะ
พิซซ่าอย่างเดียวเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สองชั้นพิซซ่าเนี่ย
ตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งมา
ได้ได้ครับ ดีเลยครับ นี่นะครับ ผมมาดู สำหรับคนที่อยากเปิดร้านเบเกอรี่เหมือนผม ความฝันเลย วิวบอกมาอะไรเนี่ย <laughs> นี่เลยนะครับ นี่ชอบมากเลย นี่ครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ แสนสามแสนสี่ก็ เหมาะสมสำหรับการ ถามอันนี้เครื่องทอดนะครับ เครื่องทอด เครื่องทอดก็น่ารักมาก นี่เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามขอถ่ายสอบถามรายละเอียดเครื่องพอดีว่าสนใจเป็นเครื่องพวกเตาอบแต่ยังไม่รู้ว่า เตาแต่ละชนิดเนี่ยใช้กับขนมชนิดแบบไหนบ้าง
ถ้าเตาอบพิซซ่าอบอะไรได้บ้าง
อ่าอบพิซซ่าอย่างเงี้ยครับ
อบพิซซ่าก็หลักๆจะเป็นอบพิซซ่านะคะหรือว่าจะอบอาหารที่เป็นพวกแป้งก็ได้ค่ะ
แป้ง
ใช่แป้งกรอบ อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องอบต่ำอะค่ะ
ครับ แล้วถ้าทำพวก เอ่อคอนเฟลกกราโนล่าอะไรเงี้ย
ต้องเป็นเตา
เตาอบลมร้อน
ใช่อบลมร้อน
อบขนมลมร้อนอ๋อครับ ก็มีหลากหลายเลยครับ
ใช่มีเยอะค่ะ
แล้วก็
ฝั่งนี้จะเป็นพวกงานเบเกอรี่อะค่ะอบเบเกอรี่ขนมครัวซอง
แล้ว อ๋อ อันนี้ราคาอะไรครับสองชั้นหนึ่งชั้น
สองชั้นจะสามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าหนึ่งชั้นนะครับ
หนึ่งชั้นจะ ตัวนี้อยู่ที่นะคะ หมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะ
โอ้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทใช้ไฟฟ้าหมดเลย
ใช้ไฟฟ้าหมดเลยค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่เริ่มต้น
เนี่ยค่ะตั้งแต่ห้าสิบได้ถึงสามร้อยองศาเลยค่ะมันจะมีทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่าง
ครับ โอเคเหมาะสำหรับร้านพิซซ่านะครับอบพิซซ่าได้ น่ารักเลยนะครับ ชอบมาก ทางนี้โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะอีกทีหนึ่งได้ไหมลมร้อน ได้ครับเดี๋ยวน้องพาไปดูลมร้อน ลมร้อนที่เราจะใช้นะครับก็คืออบ พวกแบบวัตถุดิบธัญพืช ต่างๆนะครับนี่ เครื่องทอดอันนี้นะครับ นี่เลยตู้นี้ น่าสนใจมาก แต่ต้องใช้ไฟสามเฟสไฟโรงงาน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปถามตู้นี้นะครับ อบได้ทั้งหมดยี่สิบชั้นนะ นี่เลยนะครับความร้อนได้ถึงสองร้อย
แล้วก็ทำในอุณหภูมิเก้าสิบเก้าชั่วโมง
ได้เก้าสิบเก้าชั่วโมงเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเล็กลงมาหน่อยก็ตัวนี้ อบแห้งธรรมดา ครับ เล็กไปอันนี้เหมาะ แล้วอืม นี่ครับ อันนี้ก็อบอบอะไรนะอันนี้
ตัวนี้อบลมร้อนค่ะ
อบลมร้อนเหมือนกัน ข้างล่างก็อบลมร้อน โอเคครับ แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ก็อบลมร้อนใช่ไหมครับ แต่เป็นไซส์เล็ก ได้อุณหภูมิถึง
อันนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยองศาเหมือนกัน
สามร้อยส่วนมากจะทำ
ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับได้เครื่องจักรหลากหลาย ครับ เดี๋ยวไปดูกันเรื่องเครื่องนู้น ครับ ครับใครที่อยากมาดูก็มาได้นะครับร้านร้านชื่อร้านอะไรนะซีมอนนะครับซีมอน Unity Equipment นะครับมาได้เลยนะครับ โอเค เจอกัน